พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าบิตตี้อยู่ไหนเธอไม่เคยสะเพร่าแบบนี้ แล้วทำไมเธอต้องโกหกฉันด้วย ลูกอยู่ไหนบิตตี้ พ่อครับ ลูกอยู่ไหน
พ่อครับพ่อครับ
พ่อคะอย่าร้องไห้เลย หนูรู้ว่าพี่บิตตี้อยู่ที่ไหน ใช่ค่ะพ่อ
อะไรนะ ลูกรู้ว่าบิตตี้อยู่ที่ไหนเหรอแล้วทำไมลูกไม่บอกเรา บอกพ่อสิบิตตี้อยู่ที่ไหนบอกสิบิตตี้อยู่ที่ไหน
พวกเขากำลังจะแต่งงานกันฉันไม่รู้ต้องทำยังไงดีถึงจะหยุดมันได้จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นถ้าฉันไม่บอกความจริงมาฮิเมื่อยังมีเวลาฉันต้องไปที่งานแต่ง แล้วบอกยกเลิกมันแต่ว่า ฉันควรจะ ทำยังไงดีล่ะ
ได้โปรดอย่าถามเลยว่าหนูรู้ได้ยังไง แต่พ่อคะช่วยรอจนกว่าจะหมดวันนี้ทีแล้วพี่บิตตี้จะกลับบ้านค่ะ หนูบอกคุณพ่อเรื่องนี้เพราะหนูไม่อยากให้คุณพ่อเป็นกังวล
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้น
หนูบอกมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้โปรดรอให้จบวันนี้เถอะนะคะนะคะพ่อ
ว้าวสุมาน มันน่าเศร้านะ ที่ลูกเริ่มปิดบังความลับจากพ่อแล้ว ลูกปิดบังบางอย่างไว้นั่นลูกสาวพ่อและพี่สาวลูกนะพ่อหาเธอไม่เจอพ่อก็ต้องเป็นห่วงเธอมากแต่ถึงจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนลูกก็ขอให้พ่อรอจนกว่าจะหมดวันก่อนอย่างนั้นเหรอ
นี่กายตรี ทำไมถึงไม่มีเหตุผลแบบนั้นทุกคนก็เป็นห่วงบิตตี้กันทั้งนั้น ส่งมานเองก็ด้วย แต่เธอขอให้แกรอก่อน1 วันเพราะงั้นก็อดทนรอหน่อยเธอต้องมีเหตุผลอยู่แล้ว ช่วงนี้บิตตี้เจอแต่เรื่องยากลำบาก เธอคงขอให้สุมานห้ามบอกอะไรเรา แล้วแกจะไปบังคับเธอเพื่ออะไร เดี๋ยวถึงเวลาเธอก็บอกเราเอง ทีนี้ก็ช่วยเงียบเอาไว้ก่อนเถอะ
พ่อคะ
ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
คุณย่าเราควรไปได้แล้ว ได้เวลาเริ่มงานแต่งแล้ว ซาดาซิงคงจะรอเราอยู่ เราควรไปที่นั่นและทำหน้าที่ของเราเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับคุณย่า
นี่แล้วดูสิเป็นอะไรไปลูกชายคุณอยู่ไหนกันล่ะฮะ หรือว่าเขาเปลี่ยนใจ เรื่องงานแต่งงานนี้ซะหรอ
ไม่หรอกคุณซาดาเขาไม่ทำแบบนั้นแน่ คุณก็รู้ว่าเขาอยากกำจัดผู้หญิงจากกัลยาณีเทวีคนนั้นจะตาย
ใช่แล้วคุณซาดาเขาไม่ยอมรับบิตตี้เป็นภรรยาอยู่แล้ว แล้วเขาจะเปลี่ยนใจทำไมล่ะคะเขาคงแค่กำลังยุ่ง
งั้นผมก็ขอให้เขาหยุดทำสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้วก็รีบมาที่นี่ซะเร็วเข้า
เราคุยกับเขาแล้วคาชิกำลังไปพามาฮิมาที่นี่เดี๋ยวเขาก็มาค่ะ
ตกลง ฉันกำลังรอเธออยู่เลย ขออวยพร
สวัสดีครับ บังเอิญมาฮิมีงานด่วนนิดหน่อยเขาก็เลยยังไม่ได้เตรียมตัว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเราเตรียมเสื้อผ้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าบ่าวก็จะพร้อมแล้วพาเขาไปที่ห้องเปลี่ยนชุดทีสิ
ที่เนี่ยมีห้องมากมายให้เขาได้เปลี่ยนเสื้อนะ นี่บุดายาพาเขาไปสักห้องหนึ่งนะ
ไปเร็วบุดยา
นี่ดาโรกาไปดูซิว่าคุณจันพร้อมหรือยังอะฮะเร็วเข้า
ได้เลยครับผม
<laughs> พวกนั้นจะต้องระวังเป็นพิเศษแน่ตอนนี้ฉันมองไม่เห็นว่ามาฮิอยู่ไหน ฉันควรทำยังไงดีล่ะ
ยอดเยี่ยมพิธีแต่งงานนี้สุดยอดมากๆน่าจะเป็นที่สนใจของทุกๆคน
บิตตี้อยู่ที่ไหนนะฉันไม่เข้าใจอะไรเลยอะ แล้วทำไมเธอถึงโกหก
เฮ้ยมาฮิ ทำไมนายดูเหม่อจังอะ ดูนายน่าทำหน้าบูดสิเดี๋ยวถ่ายรูปมานายก็หน้าซึมทุกรูปหรอกนะมาฮิ นายเป็นเจ้าบ่าวนะนี่เป็นวันของนายฉันมีชุดหล่อๆให้นายด้วย นายต้องหล่อมากแน่ๆโอเคมาสิเปลี่ยนชุดกันมาเลย โอ้โหดีมาก
ฟังนะมาฮิมาถึงแล้วเขากำลังแต่งตัวไปถามสิว่าเขาจะดื่มน้ำไหม
ฉันควรจะตะโกนดีไหม มาฮิอาจจะได้ยินเสียงของฉันก็ได้อะ มาฮิ มาฮิฉันบิตตี้มาฮิฉันอยู่นี่คุณได้ยินเสียงของฉันไหมมาฮิ
ฉันพร้อมแล้วพร้อมแล้วรีบแต่งตัวเข้าล่ะดูดีมาก
มาฮิฉันอยู่นี่ฉันเองบิตตี้ ฉันอยากคุยกับคุณมาฮิ คนพวกนี้มาฉันเอาไว้ที่นี่ ฉันอยู่ในห้องนี้มาฮิ ได้ยินฉันไหมมาฮิ มาฮิ
ฉันว่าเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงบิตตี้นะ
ตะโกนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่นี่เสียงดังเกินไป ฉันว่ามาฮิไม่ได้ยินเสียงของฉันแน่ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ห้องไหนอะ
เมื่อกี้พวกเราเกือบไปแล้วล่ะสิตอนที่สุมานบอกคุณพ่อว่าอย่ากังวลผมนึกว่าเราจะเสร็จแน่เลยและแผนการของเราต้องล่มแน่ๆ
ฉันรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันซับซ้อนมากเราเสี่ยงกันอย่างมากแล้วทำไมต้องกลัวใครด้วยล่ะฮะ ตั้งแต่ที่ลัดดูซิงก้าวเท้าเข้ามาในกัลยาณีเทวีมันก็มีแต่เรื่อง drama มากมาย ไม่อีกสักเรื่องจะเป็นอะไรไปฉันต้องการให้ลูกชายของลัดดูซิงแต่งงานกับลูกสาวบ้าของซาดาซิง แล้วฉันถึงจะโล่งใจ
สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ น้องชายฉันเนี่ยเป็นเจ้าบ่าวที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยเดี๋ยวฉันไปจัดการงานแป๊บเจอกัน
การแต่งงานนี้สำเร็จแล้ว
ผมก็แก้แค้นสำเร็จแล้วผมแต่งงานกับคุณเพื่อบอกเลิก ผมขอยุติการแต่งงานนี้
มาฮิทำไมนายถึงเหงื่อแตกอะแอร์ก็เปิดอยู่นี่นาแต่นายก็ยังเหงื่อแตกเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะเพราะอะไร
เออไม่มีอะไรอะ
จริงเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว วันแต่งงานใครๆก็ตื่นตระหนกได้อะนายไม่ผิดหรอกนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่านายเพิ่งแต่งงานครั้งแรกนี่นายเคยแต่งมาแล้วนี่นาจริงไหม ไม่ต้องกังวลนะสนุกกับงานแต่งนายซะเข้าใจใช่ไหม ฟังนะมาฮิ ฉันเข้าใจอาการของนายในตอนนี้ดีนะ แต่ตราบใดที่ยังมีฉันอยู่เนี่ยนายไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนั่นแหละฮะ ไม่ต้องห่วงหรอกแต่งงานไปซะโดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย เช็ดเหงื่อออกจากหน้านายด้วยนะ มันดูไม่ดี
พี่คาชิ ช่างมันเถอะฉันไม่เป็นไร ฉันแค่อยากไปห้องน้ำหน่อย
ฉันก็อยากไปห้องน้ำ เหมือนกันน่ะ
คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับ บอกหน่อยสิว่าห้องน้ำไปทางไหนประตูที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับโอเค
มาฮิ มาฮิ
บิตตี้
มาฮิฉันอยู่นี่ มา
มีอะไร นายหยุดทำไมอ่ะ
พี่คาชิฉันได้ยินเสียงบิตตี้อ่ะ
นายได้ยินเสียงบิตตี้อย่างนั้นเหรอ เออ ฉันไม่เห็นได้ยิน นายหูเพี้ยนไปแล้วบิตตี้จะอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะ นายกำลังจะแต่งงานอยู่แล้วนะลืมอดีตแล้วก็คิดถึงอนาคตซะสิ ไปกันเถอะนายไม่อยากไปเหรอ
มาฮิ
โอ้มีอะไรอีกเล่า ทำไมหน้าเศร้านักล่ะหน้าบูดเชียว นี่วันแต่งงานของนายนะ ยิ้มหน่อยนะ
พี่คาชิพี่ไม่เข้าใจสถานการณ์ของฉันน่ะฉันไม่ชอบอะไรเลยสักอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นกับบิตตี้ มันไม่ถูกต้อง ฉันไม่ยุติธรรมกับบิตตี้เลยแล้วเธอ ก็ไม่ขออะไรมากเธอไม่ได้อยากได้สิทธิ์เป็นภรรยาของฉันหรือว่าอะไรเลยเธอก็แค่ขอให้ฉันรู้ตัวว่าฉันทำผิดแล้วก็หยุดเสแสร้งซะ
นายนี่เอาแต่คิดถึงแต่เรื่องของเธอนะ
ก็ฉันทำผิดพลาดไปแล้ว และฉันเพิ่งรู้ตัวตอนนี้ทำไมฉันถึงต้องลงโทษบิตตี้ในความผิดของคุณย่าและครอบครัวของเธอด้วยนั่นมันผิดมากนะ ฉันตัดสินใจแล้วถ้าเจอบิตตี้ฉันจะบอกว่าเธอพูดถูกฉันจะยอมรับความผิดของฉันและบอกให้เธอรู้ว่าฉันเสียใจในสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป แล้วฉันก็จะ ขอโทษเธอด้วย ช่วยบอกฉันทีสิแทนที่ฉันจะแก้ไขความผิดฉันกลับจะทำผิดซ้ำสอง
นายเป็นอะไรของนายเนี่ยฮะคุณจันรออยู่ข้างนอกให้นายไปแต่งงานกับเธอนะฮะ แต่นายเอาแต่พูดเรื่องบิตตี้ก่อนอื่นก็ทำพิธีแต่งงานให้จบก่อนและค่อยไปขอโทษเธอซะ ไปเถอะ
มาฮิ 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 มาฮิ
เฮ้ยแกกล้าได้ยังไงอ่ะฮะเงียบ เงียบเงียบไว้แกอย่าตะโกนนักใช่ไหมถ้าแกกล้าตะโกนอีกสักครั้งแล้วก็ฉันจะมัดปากของแกเอาไว้ซะเลยแกจะได้ตะโกนไม่ได้อีกเลยไงเล่าฮะดีมะ เห็นไอ้นี่ไหม ฉันต้องไม่ได้ยินเสียงแกอีกเข้าใจไหม อย่าส่งเสียงล่ะ
ฉันต้องหยุดงานแต่งงานนี้ให้ได้ แต่ต้องออกจากที่นี่ให้ได้แต่จะทำยังไงล่ะ ฉันจะทำยังไงดี ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยยายนี่ยุ่งจริงๆ เราต้องรีบไปบอกนายท่านแล้ว
เกิดอะไรขึ้น บิตตี้ พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับบิตตี้กันเนี่ย คุณซิงได้โปรดเรียกหมอทีเถอะ
โอเคโอเคดารุกาไปเรียกหมอมาทีเร็วเข้า
ครับผม
อาการเธอแย่ลงทุกทีแล้วรามจรันมานี่ ครับผม ฉันบอกให้แกดูแลเธอไงครับ เนี่ยน่ะเหรอวิธีการทำงานของแกเนอะฮะบอกมา ฉันจะต่อยแกให้น่วมเลยออกไปให้พ้นไปสิบอกให้ออกไปให้พ้นไงเล่าไป
เกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงเข้าไปข้างใน
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคงมีอะไรสักอย่างแน่ ผมว่าเขาคงมีคนป่วยแน่เลย
หมอก็มาที่นี่ด้วยมันเกิดอะไรขึ้น มันแปลกๆนะ ไปกันเถอะ
ตกลง
ไปดูกันเถอะมาสิไป
ได้ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พวกคุณจะไปไหนกันนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี
เราเห็นหมอเข้าไปข้างใน
งานแต่งงานนะต้องจัดเตรียมอะไรมากมายก็เลยมีคนล้มป่วยเข้าอะนะ คนรับใช้คนหนึ่งของผมนะทำงานมาตั้งแต่เช้าแล้วดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยเป็นลมล้มพับไปผมก็เลยเรียกหมอมาดูเท่านั้นเองนะคุณเข้าใจใช่ไหม
ผมเป็นห่วงนะ
ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกนะไปเถอะปะ
นายดูไม่ดีเลยเวลากังวลน่ะนายควรยิ้มเข้าไว้มาฮิ
พี่คาชิ
ทำไม
ทำไมหมอกับพยาบาลถึงมาที่นี่
ฉันก็สงสัยเหมือนกันน่ะนะ
ไปดูกันเถอะ
จะไปไหนกันเหรอ เธอสองคนยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะ
ไม่ครับขอบคุณ
เราไม่ต้องการอะไรนะครับขอบคุณมาก
มาฮิเธอกำลังจะเป็นลูกเขยฉันแล้วนะให้ฉันได้มีโอกาสต้อนรับเธอหน่อยได้ไหมล่ะ ยิ่งกว่านั้นเธอจะไม่ได้ทานอะไรเลยไปจนกว่าพิธีจะจบนะ
บอกผมหน่อย ทำไมหมอกับพยาบาลถึงมาที่นี่
พวกเขา แหม ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกจ้าคนรับใช้เราหมดสตินะเพราะว่าเธอทานขนมหวานมากเกินไปหน่อยเธอก็เลยล้มป่วยเราก็เลยเรียกหมอมานะ
ช่วยด้วยช่วยฉันที มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับไม่มีอะไรร้ายแรงผมให้ยาแล้วนอนพักสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ
คุณหมอ คุณหมอมานี่หน่อย ตอนนี้เรากำลังจัดงานแต่งงานกันอยู่นะครับ ก่อนที่เธอ จะพานและเอะอะโวยวายขึ้นที่นี่เนี่ยผมอยากจะขออย่างหนึ่ง นอกจากยาของหมอแล้ว ช่วยให้ยากล่อมประสาทเธอด้วย ให้เธอหลับไปสัก 2-3 ชั่วโมงได้ไหม
ดูแลเธอดีๆล่ะพวกคุณทุกคนออกไปข้างนอกเธอต้องนอนพัก พยาบาลจะดูแลเธอเองนะ
อ๋อทุกคนออกไปข้างนอกไปเรายังต้องเตรียมงานอีกหลายอย่างอ่ะไปเถอะครับไป
พระกฤษณะช่วยบิตตี้เอาไว้พอมาฮิกับกุญจันแต่งงานกัน บิตตี้ก็จะไม่ต้องทนเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว
ใช่ค่ะไม่ฉันคุยได้ค่ะ คนไข้หลับไปแล้วค่ะ คุณมาพบฉันหลังเสร็จงานได้ไหมคะวันนี้ในสวนใกล้ๆกับออฟฟิศ
ช่วยให้ยากล่อมประสาทเธอด้วยให้เธอหลับไปสัก 2-3 ชั่วโมง